เช้ามืดวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดเหตุกระสุนปืนคอตกที่เนิน สี่หกเก้า จังหวัดอุบลราชธานี ที่ประชุมมีมติระงับปฏิญญาเพื่อสันติภาพชายแดนไทยกัมพูชา กลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะครับสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วลากยาวมาจนถึงต้นปีนี้เลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ที่ทหารไทยสี่นาย ไปเหยียบกับระเบิดที่ศรีสะเกษ
ครับ เหตุการณ์นั้นสะเทือนใจมากแล้วก็เอ่อนำไปสู่การที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมชที่มีนายกอนุทินเป็นประธานเนี่ยต้องออกมาประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพทันทีเลย
อืม
คือหลายคนอาจจะมองว่านี่ก็เป็นแค่อืมเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนทั่วๆไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไป แต่พอเรามาดูข้อมูลที่ผู้ฟังส่งมาให้นะครับ มันชัดเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่มันคือยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาที่ที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก
โอ้โห เรื่องนี้ถ้าจะให้สาวกลับไปจริง ๆ นะคะ มันยาวเป็นสิบสิบปีเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดน แต่มันพันกันไปหมดเลย ทั้งเรื่องเก่าๆในประวัติศาสตร์ การเมืองในบ้านเราบ้านเขา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ ผลประโยชน์มหาศาลที่รออยู่ใต้ทะเล แต่ถ้าจะให้ชี้เป้าลงไปเลยว่า อะไรคือใจกลางของปัญหานี้ทั้งหมด มันถูกผูกปมไว้กับเอกสารสำคัญแค่สองฉบับเท่านั้นเอง
ก็คือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารสองฉบับนี้กัน ว่ามันมีกับดักหรือทางออกซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่ ถึงได้กลายเป็นประเด็นที่ อืม สร้างความแตกแยกในสังคมไทยมาได้นานขนาดนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาแกะดูกันทีละฉบับ เริ่มจากบนบกก่อนเลย เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี่มันคืออะไรครับ
ถ้าดูตามหลักการนะคะ มันคือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก ฟังดูดีมากเลยนะ
ผมฟังดูดีครับ คือตั้งกรรมการร่วมกันไปสำรวจไปปัดปันเขตแดนให้ชัดเจนจะได้จบๆกันไป
ใช่ค่ะ หลักการคือแบบนั้นเลย ให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ต้องมาเถียงกันอีก แต่ปัญหาเนี่ยมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ ค่ะ
จุดไหนครับ
คือในตัว เอ็ม โอ ยู ดันไประบุให้ยึดโยงกับแผนที่มาตราส่วน หนึ่ง ต่อ สองแสน
แผนที่เก่าที่ฝรั่งเศสทำไว้
ใช่เลยค่ะ ที่ทำไว้ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โน่นเลย ซึ่งนี่คือจุดที่ฝ่ายที่คัดค้านเขามองว่า เหมือนเราอืม เดินเข้าสู่กับดักตั้งแต่ยังไม่เริ่มคุยกันเลย
แค่เรื่องมาตราส่วนแผนที่นี่มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มหาศาลเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนเนี่ย ความคลาดเคลื่อนแค่ หนึ่ง มิลลิเมตรบนกระดาษ มันเท่ากับระยะทางจริงถึง สองร้อย เมตรเลยนะ
สองร้อย เมตร
ค่ะ ในขณะที่แผนที่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มาตราส่วน หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น ที่ฝ่ายไทยเรายึดถืออยู่ตอนนี้ ที่กองทัพสหรัฐช่วยทำ ความคลาดเคลื่อน หนึ่ง มิลลิเมตรบนแผนที่จะเท่ากับระยะทางจริงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง
หืม ต่างกันสี่เท่าตัวเลยนะนั่น
แปลว่าแค่ดินสอขีดพลาดไปนิดเดียว ที่ดินอาจจะหายไปเป็นร้อยเมตรได้เลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือสาเหตุที่เขามองว่าเราเสียเปรียบตั้งแต่ในมุ้งแล้ว ซึ่งมันก็ไปสะกิดแผลเก่าอย่างกรณีปราสาทพระวิหาร
อ๋อ ที่จุดเริ่มต้นก็มาจากแผนที่ยุคอาณานิคมแบบนี้เหมือนกัน
แบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับทีนี้ จากบนบกมาดูเรื่องที่ซับซ้อนกว่า แล้วก็ผลประโยชน์สูงกว่ามาก ๆ นั่นก็คือในทะเลกับ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ใช่ค่ะ สมรภูมิในทะเลเนี่ยเดิมพันสูงกว่าเยอะมาก เรากำลังพูดถึงพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ โอ ซี เอ ที่ขนาดมันใหญ่ถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร
สองหมื่นหกพัน นี่มันมันใหญ่กว่าจังหวัดนครราชสีมาทั้งจังหวัดอีกนะครับ
ใหญ่กว่าอีกค่ะ และที่สำคัญคือใต้ทะเลตรงนั้นเนี่ยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ประเมินว่าอาจจะมีก๊าซธรรมชาติมหาศาลถึง สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต แล้วก็ยังมีแหล่งน้ำมันอีก
ซึ่งถ้าเอาขึ้นมาใช้ได้นี่คือความมั่นคงทางพลังงานของประเทศเลย เพราะก๊าซในอ่าวไทยของเราเองก็ก็กำลังจะหมดในอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วมันอาจจะหมายถึงค่าไฟที่ถูกลงสำหรับทุกคนด้วย
แล้ว เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ นี่เขาจัดการกับพื้นที่นี้ยังไงครับ
เขาแบ่งพื้นที่ โอ ซี เอ ออกเป็นสองส่วนค่ะ โดยใช้เส้นลัติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือ เป็นเส้นตัด ส่วนบนที่เล็กกว่าประมาณ หมื่น ตารางกิโลเมตร ตกลงว่าจะเจรจาเพื่อแบ่งเขตแดนทางทะเลให้ชัดๆไปเลย
โอเค แบ่งกันไปเลยว่าของใครของมัน
แต่ส่วนล่างที่ใหญ่กว่ามากประมาณ หมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเนี่ย ตกลงว่าจะใช้โมเดลการพัฒนาทรัพยากรร่วมกัน หรือที่เรียกว่า เจ ดี เอ
เจ ดี เอ ก็คือ พักเรื่องอธิปไตยไว้ก่อน ไม่ต้องเถียงว่าของใคร แต่มาตั้งบริษัทร่วมกัน ขุดพลังงานขึ้นมาและแบ่งผลประโยชน์กัน
แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยค่ะ เหมือนที่เราเคยทำสำเร็จกับมาเลเซีย แต่
แต่
มันมีเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดซ่อนอยู่ค่ะ แล้วก็กลายเป็นชนวนความขัดแย้งรุนแรงมาจนทุกวันนี้เลย นั่นก็คือการเจรจาทั้งสองส่วนนี้ ทั้งการแบ่งเขตแดนส่วนบน และการทำ เจ ดี เอ ส่วนล่าง จะต้องทำไปพร้อมกัน และไม่อาจแบ่งแยกได้
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าเป็น indivisible package
ถูกต้องค่ะ
หมายความว่าเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้เหรอครับ ต้องต้องมัดรวมกันไปเลย
ใช่ค่ะ จะมาเลือกเอาแต่ส่วนที่ตัวเองได้เปรียบไม่ได้ เช่น ไทยจะรีบเอาแต่พลังงานใน เจ ดี เอ โดยไม่ยอมคุยเรื่องเขตแดนส่วนบนที่อาจจะซับซ้อนกว่า แบบนั้นทำไม่ได้
เป็นการบีบให้ต้องคุยกันให้จบในภาพรวม
ถูกต้องค่ะ มันเลยเป็นทั้งกลไกที่สร้างความไว้ใจ และในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่เปราะบางที่สุดของข้อตกลงทั้งหมดเลยค่ะ
และนี่ก็คือจุดที่ความคิดแตกเป็นสองขั้วอย่างรุนแรง ฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นทางรอด แต่อีกฝ่ายมองว่าเป็นกับดักขายชาติ เรามาฟังมุมของฝั่งที่บอกว่าต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ทันทีกันก่อนเลยครับ เหตุผลหลักๆของเขามีอะไรบ้าง
ฝ่ายที่ต้องการให้ยกเลิกเนี่ยเขามีเหตุผลหลักๆ อยู่ สาม ข้อใหญ่ ๆ นะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไปเลย
เรื่องแผนที่
ใช่ค่ะ การยอมรับกรอบของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้า สี่สาม ที่อิงแผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนของฝรั่งเศส มันคือการยอมรับความเสียเปรียบตั้งแต่ต้นทางเลย
ครับ แล้วข้อที่สองล่ะครับ
ข้อที่ สอง คือเรื่องการยอมรับการอ้างสิทธิ์ของกัมพูชาโดยปริยาย โดยเฉพาะประเด็นเกาะกูดค่ะ
อ๋อ ที่มีคำถามว่าในเมื่อเกาะกูดเป็นของไทยชัดๆ ทำไมถึงยอมให้มีแผนที่แนบท้ายที่กัมพูชาลากเส้นลงมาคลุมพื้นที่ใต้เกาะกูดได้
ใช่ค่ะ มันเหมือนเราไปยอมรับว่าคำอ้างของเขามีน้ำหนักทั้งๆที่ไม่ควรจะมี ซึ่งประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่มากในทางความรู้สึก และนี่ก็นำไปสู่เหตุผลข้อที่ สาม ที่ทรงพลังมากในทางอารมณ์ ก็คือ คู่สัญญาไม่รักษาสัจจะ
คืออีกฝ่ายละเมิดข้อตกลง
ค่ะ ฝ่ายที่คัดค้านเขามีข้อมูลอ้างว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงใน MOU สองห้าสี่สาม ที่ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในพื้นที่พิพาทมาแล้วเป็นร้อยๆ ครั้ง
เช่นการสร้างถนนหรือฐานทหาร
ใช่ค่ะ สร้างถนน สร้างชุมชน สร้างฐานทหารก็มี คำถามก็เลยเกิดว่า ในเมื่ออีกฝ่ายไม่เคยรักษาสัญญา แล้วทำไมเราต้องกอดสัญญานี้ไว้คนเดียว
ซึ่งก็เลยนำไปสู่วาทกรรมรุนแรงอย่างไส้ศึกหรือคนขายชาติ
ถูกต้องค่ะ มันคือความรู้สึกว่าเรากำลังถูกเอาเปรียบจากสัญญาที่ไม่เป็นธรรม
ทีนี้ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันเสียงแข็งมาตลอดว่าการยกเลิก MOU จะนำไปสู่หายนะที่ใหญ่กว่า มุมมองของฝั่งนี้เป็นยังไงครับ
ฝ่ายที่ต้องการคงไว้เขามองในมุมที่อืมเน้นเรื่องความเป็นจริงในสนามการทูตระหว่างประเทศค่ะ เหตุผลข้อแรกที่เขาย้ำตลอดคือ MOU ไม่ใช่สัญญาแบ่งดินแดนนะ
แต่มันเป็นแค่กรอบการเจรจา
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างโต๊ะเจรจาขึ้นมา ถ้าเราเป็นคนล้มโต๊ะนี้ทิ้งไปก่อน แล้วเราจะไปเริ่มคุยกันที่ไหน บนพื้นฐานอะไร
ซึ่งก็นำไปสู่ข้อที่ สอง คือต่อให้เราฉีก MOU ทิ้งไป ปัญหาก็ไม่ได้หายไปไหน พื้นที่ทับซ้อนก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่สิ่งที่หายไปคือกลไกการพูดคุยอย่างสันติค่ะ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การใช้กำลัง แล้วในเวทีโลก ไทยก็จะถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่ล้มโต๊ะเจรจาเอง
แล้วเขามีกลไกป้องกันความเสี่ยงอะไรไหมครับ
มีค่ะ และสำคัญมากด้วย ใน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีสิ่งที่เรียกว่า Safeguard Clause ซึ่งระบุชัดเจนว่าข้อตกลงสุดท้ายใด ๆ ก็ตาม จะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาไทยก่อน
แปลว่ารัฐบาลจะแอบไปตกลงอะไรลับหลังประชาชนไม่ได้
ตามหลักการคือไม่ได้ค่ะ แต่
แต่ในทางปฏิบัติ ถ้าหากรัฐบาลตอนนั้นมีเสียงข้างมากเด็ดขาดในสภา หรือที่เรียกกันว่าเผด็จการรัฐสภา มันก็อาจจะผ่านไปได้ง่าย ๆ เลยหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นข้อกังวลที่ฝ่ายค้านหยิบมาโจมตีเสมอ ซึ่งในทางทฤษฎีมันก็เป็นไปได้ แต่ในมุมมองของนักการทูต การมีกลไกนี้อยู่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย และเหตุผลสุดท้ายที่ฝ่ายนี้มักจะยกขึ้นมาปิดท้ายก็คือคำถามที่ว่า ถ้าไม่เจรจา แล้วทางเลือกที่เหลือคืออะไร คือสงครามใช่ไหม
เป็นคำถามที่ตอบยากมากครับ พอการถกเถียงมันมาถึงจุดนี้มันก็เลยกลายเป็นอาวุธทางการเมืองไปโดยสมบูรณ์เลย
ใช่ค่ะ ในฝั่งไทยเราจะเห็นว่ากลุ่มการเมืองต่างๆ ใช้ประเด็นนี้ปลุกกระแสชาตินิยม ใช้ข้อกล่าวหาเรื่องเสียดินแดน หรือขายชาติ เพื่อบั่นทอนรัฐบาลคู่แข่งมาตลอด
เลยไม่ฝั่งกัมพูชาล่ะครับ การฉายภาพเป็นผู้พิทักษ์ชาติของฮุนเซน และก็ตอนนี้คือฮุนมาเนต มันได้ผลจริง ๆ หรือเป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง
เป็นการผสมกันของทั้งสองอย่างค่ะ คือมันเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีประสิทธิภาพในการรวมศูนย์อำนาจจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไปตอบสนองความรู้สึกชาตินิยมที่มีอยู่จริงในหมู่ประชาชนเขา
ที่มีความทรงจำเรื่องความยิ่งใหญ่ในอดีต
ใช่ค่ะ การฉายภาพผู้นำในฐานะผู้พิทักษ์ชาติ จึงเป็นสิ่งที่ขายได้เสมอ แล้วสื่อของทั้งสองประเทศก็มีส่วนอย่างมากในการขยายความขัดแย้ง สร้างวาทกรรมเรากับเขา ให้มันบานปลายขึ้นไปอีก
ซึ่งมรดกทั้งหมดนี้ก็ส่งผ่านมาถึงรัฐบาลของนายกอนุทินที่ต้องมารับมืออย่างเต็มตัวในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ดูเหมือนจะมีความซับซ้อนมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เราเห็นการเคลื่อนไหวที่แข็งกร้าวขึ้นหลายอย่างจากรัฐบาลชุดนี้ ทั้งการสั่งระงับส่งออกน้ำมัน การระงับปฏิญญาสันติภาพ
ครับ แล้วก็มีการประท้วงผ่านช่องทางการทูตด้วย
ค่ะ แต่ที่น่าจับตาคือมันมีมิติใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในสมการความขัดแย้งนี้
อย่างเช่นเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ๆก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะข้อเสนอของคุณรังสิมันต์โรมที่ให้ใช้ศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี ซี ฟ้องรัฐบาลกัมพูชาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ซึ่งก็เพิ่มมิติความขัดแย้งเข้าไปอีก จากเดิมที่คุยกันแค่เรื่องเขตแดนกับพลังงาน
ใช่ค่ะ มันทำให้การเจรจายิ่งยากขึ้นไปอีก
และตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดที่เข้ามาในยุคนี้ แบบที่หลายคนคาดไม่ถึง ก็คือการเข้ามาของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา
จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ ภาพที่นายกอนุทินกับฮุนมาเนตไปลงนามข้อตกลงหยุดยิง ควาลาลัมเปอร์ Peace Accord เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
โดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่งเป็นสักขีพยานอยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ ภาพนั้นมันยกระดับข้อพิพาทนี้ไปอีกขั้นหนึ่งเลย แล้วในวันเดียวกันไทยยังไปลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐ เรื่องแร่หายากแล้วก็ข้อตกลงการค้าอื่น ๆ ด้วย
นี่จึงเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า การดึงสหรัฐเข้ามาเป็นเหมือนผู้ค้ำประกันสันติภาพแบบเนี้ยมันเป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามล้านดอลลาร์เลยค่ะ การดึงสหรัฐเข้ามามันไม่ใช่แค่การหาคนกลางมาไกล่เกลี่ย แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ซับซ้อนมากไปถึงประเทศจีน
ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา
ถูกต้องค่ะ การที่ทรัมป์มานั่งเป็นพยานมันยกระดับข้อพิพาทนี้จากเรื่องของสองประเทศ กลายเป็นส่วนหนึ่งของสมการอำนาจในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทันที ด้านหนึ่ง มันอาจจะช่วยคานอำนาจและทำให้การเจรจามีเสถียรภาพมากขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็มีความเสี่ยงที่เราจะถูกดึงเข้าไปสู่เกมการเมืองที่ใหญ่กว่านั้นมาก ระหว่างสหรัฐกับจีน
แล้วมันจะทำให้สมการความขัดแย้งทั้งหมดเนี้ยซับซ้อนขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย
ใช่เลยค่ะ
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากนะครับ คือในขณะที่การเมืองในประเทศเต็มไปด้วยวาทกรรมชาตินิยมที่แข็งกร้าว เรียกร้องให้รัฐบาลต้องสู้ ยอมไม่ได้แม้นิ้วเดียว แต่ในเวทีโลก รัฐบาลกลับกำลังเดินหน้าเจรจาสันติภาพ และผลักดันความร่วมมือด้านพลังงานที่มีผลประโยชน์มหาศาลเป็นเดิมพัน
มันเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามเดินไปสองทิศทางพร้อม ๆ กัน
ครับ
ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นประเด็นทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อค่ะ ว่าเป็นไปได้จริงหรือที่ประเทศไทยจะสามารถดำเนินนโยบายสองแนวทางที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนี้ไปพร้อมกันได้ คือการยืนหยัดอย่างแข็งกร้าวในเรื่องอธิปไตย เพื่อตอบสนองความรู้สึกของคนในชาติ และในขณะเดียวกันก็แสวงหาความร่วมมืออย่างประนีประนอม ในเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพื่อความอยู่รอดของประเทศ
หรือสุดท้ายแล้วสองเส้นทางนี้มันขัดแย้งกันโดยพื้นฐาน และจะทำให้ความขัดแย้งนี้เป็นเหมือนไฟใต้เถ้าถ่าน ที่รอวันปะทุขึ้นมาใหม่อย่างไม่รู้จบ